สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ในช่องนี้นะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ วันนี้นะครับได้นำพับเนื้อดินนะครับ พระขุนแผน กุพระรูปสวัสดิ์สุพรรณบุรีนะครับ แตงกวาผ่าซีกนะครับ พระดีๆครับ เขาเรียกว่า มีพุทธคุณนะครับ ในด้านของ เมตตามหานิยมนะครับ ค้าขายนะครับ เจอสาวที่ไหนก็ รักนะครับ ค้าขายก็ให้เศรษฐกิจ ให้สินค้าของเรานะครับขายดิบขายดีนะครับ เรียกลูกค้าเข้าร้านค้าได้นะครับ ทางด้านเมตตานะครับก็ สาวหลงนะครับ ผู้ใดยังไม่มีสาวนะครับ ต้องของ พระขุนแผนนะครับใครเอ่อเขาเรียกว่าแตงกวาผ่าซีกนะครับ กุพระรูปจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ซึ่งพระมีหลายกลุ่หลายนะครับ เรานับไม่ถ้วนนะครับ ครับทีละองค์นะครับ อ่า ทีละองค์นะก่อนนะครับ องค์นี้ก่อนนะครับ เนื้อนะครับ เม็ดหินเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับส่วนผสมนะเต็มไปหมดนะครับ ความเก่าอายุของพระนะครับ ผ่านกาลเวลาธรรมชาตินะครับ ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่านะครับ แตงกวาผ่าซีกก็ ก็เป็นของดีนะครับ ที่ คนนะครับ ต้องไปหานะครับ วันนี้นะครับทำการถ่ายทอดอ่า กลางคืนนะครับ เพราะว่าช่วงกลางวันจะไปธุระนะครับ พระดีๆนะครับ ดูความเก่านะครับ อายุของพระ ครับสีของเนื้อนะครับ นี้ได้เลยนะครับ เป็นพระที่หายากอีก กลุ่มหนึ่งนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ด้านหลังอ่าเห็นนะครับ อย่างนี้สิถึงจะพระได้พระได้อายุนะครับ นะครับ ได้ไม่หมดนะครับ ความแกร่งของเนื้อครับ ผ่านกาลเวลานะครับ คุณมีจริงนะครับไม่พูดเล่นนะครับ ประสบการณ์เจอมาแล้วนะครับ การห้อยพระแขวนพระนะครับ นะครับ ทุกคนไม่ซ้ายหลุดนะครับ หลุดออกจากที่นี่ครับ ใบหน้าของท่านนะครับ ความแกร่งนะครับ เออ พุทธคุณนะครับ เป็นพระที่หายากนะครับไม่เจอกันในท้องตลาดนะครับ นะพระหายากนะครับ แต่ก็พระซีกนะครับ ความเหี่ยวความย่นความธรรมชาติของ เนื้อพระนะครับ เก็บสะสมนะครับ เราควรสะสมพระไว้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ หลังนะครับ ครับ การกบพระแต่ละองค์นี่ ครับช่างต้องใช้เวลานะครับ ถึงใบหน้าติดนะครับ ตัวองค์พระติดนะครับ องค์นะครับที่มาคู่นะครับ แต่วาสนาใครวาสนามันนะครับ ครับมีย่นนะครับโอ้ อะไรที่หาดูได้ยากนะครับ ครับ เก็บสะสมไว้ได้ดีนะครับ เขาไม่ หากันนะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ สะสมไว้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมาติดตามมารับฟังช่องช้างเผือก Official นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าท่านแล้วนะครับ ช่วยกันดันช่วยกันเชียร์นะครับ ช่องก็ได้ อยู่ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ